สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรเช่นเคยนะครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะฮิตติดเทรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับแฮชแท็กโหนกระแสครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องที่เราจะนำมานำเสนอในวันนี้นะฮะเรื่องจริงยิ่งกว่าละครอีกนะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปล้วงลึกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะว่ามีที่ไปที่มายังไงนะฮะวันนี้ทางรายการติดเทรนด์ของเรานะครับผมก็ได้นำคลิปภาพบรรยากาศในการสัมภาษณ์สดๆผ่านรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม กรรชัยนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับผมว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนเลยครับ
คุณเองเนี่ยคุณเองเนี่ยนะครับก็คือไป มีภรรยาไปคบหากับคุณเหมียวนะฮะไปรู้จักกันคบหากันหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะภรรยาจับเลิกกับคุณหย่ากับคุณนะฮะตัวคุณเองเนี่ยก็ยอมไปให้เสร็จปุ๊บปรากฏหลังจากนั้นคุณก็ยังอยู่ร่วมกันอยู่แล้วก็มีลูกอยู่แล้วปรากฏว่าทางเหมียวเองเนี่ยเขารับไม่ได้เหมือนกันเขาก็เดินหนีออกย้ายออกไปเขาไม่อยากยุ่งกับคุณ
ขอจับได้ ก็ยอมหย่า เสร็จด้วย นะเขาไป ครับ
กลายเป็นว่าคุณเองเนี่ยไปขอให้ภรรยาคุณเนี่ยโทรไปหาเหมียวกลับมา
เพื่อให้เหมียว ไม่ได้
ภรรยาเนี่ยก็ติดต่อไปให้
ไม่ได้ขอว่าโทรนะ
แต่ก็เห็นว่าคุณทำงานไม่ได้คุณทำงานไม่ได้เพราะคุณบอกว่าชีวิตคุณต้องมีอยู่กับ
เขา ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่กับนั้น
เหมียวเท่าภรรยากับลูกคุณอยู่ไม่ได้
แล้วปรากฏว่า
ถูกไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจากนั้นคุณเองเนี่ยก็
ปลอมจะเข้าไปใน Facebook หนูเพื่อคุยกับน้องคนนี้
อ่าอืม
ค่ะ
แล้วที่คุณไปทำลายข้าวของเสียหายเพราะว่าเขาหนีแล้วไม่ยอมคุยกับคุณด้วยคุณบอกให้มาคุยเถอะปรากฏไม่ยอมมา
ใช่
ก็คือสรุปย่อๆเลยแล้วกันนะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะฮะผู้ชายเนี่ยนะครับผมทางฝั่งสามีนะฮะเขาได้ไปซื้อบริการผู้หญิงนะฮะแล้วเผอิญฮะเขาหลงรักนะครับผมในตัวผู้หญิงคนนั้นเลยอยากพามาอยู่ด้วยนะฮะโดยทางฝั่งสามีเองเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปปรึกษาทางภรรยาหรือเมียหลวงนั่นเองนะครับผมว่าอยากให้น้องเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยโดยทางสามีอ้างว่าอยากให้มาทำอาหารให้กินช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำงานนะฮะทางฝั่งเมียฮะเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับผมก็ไม่พอใจอย่างมากนะฮะจึงไม่ยอมทำให้เรื่องนี้บานปลายขึ้นนั่นเองนะครับผมอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและกันเนาะนะฮะสุดท้ายนี้นะครับผมไม่ว่าเรื่องราวนี้เนาะจะลงเอยยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องราวของครอบครัวนะครับผมที่เขาจะไปพิจารณาหรือว่าตัดสินใจกันต่อไปและกันว่าเขาจะลงเอยกันยังไงและท้ายนี้ครับก่อนจากกันไปวันนี้เรามาอัปเดตนะครับผมสถานการณ์บ้านเมืองณตอนนี้กันบ้างดีกว่านะครับผมช่วงนี้นะฮะสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะมียอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น สองหมื่นเก้าร้อยสอง คนกันเลยทีเดียวรวมถึงมียอดผู้เสียชีวิตนะฮะมากกว่า สามร้อยหนึ่ง คนกันเลยทีเดียวครับบอกเลยว่าเป็นยอดที่สูงมากๆจริงๆอย่างไรก็ตามอยากฝากความห่วงใยไปถึงแฟนๆชาวทีวีพูลรวมถึงรายการติดเทรนด์ทุกคนด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับผมออกไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์รวมถึงสวมแมสเว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยเลยกันครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการติดเทรนด์แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย